ทิศทาง ภาษาแอลเบเนีย
Drejtimet. Gjuha shqipe.
ทิศเหนือ
Veriu.
ทิศใต้
Jugu.
ทิศตะวันออก
Lindja.
ทิศตะวันตก
Perëndimi.
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
Verilindore.
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
Veriperëndim.
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
Juglindja.
ทิศตะวันตกเฉียงใต้
Jugperëndimore.
ซ้าย
Majtas.
ขวา
Djathtas.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.